สูตรตำเหนียวพี่น้อง ใส่บักพริกป่นตำลงไปมันจะได้ขึ้นสีเป็นแดงๆแนวนี้ ใส่บักพริกป่นใส่ข้าวคั่ว ตำให้เข้ากันจะค่อยคนแนวนี้ โอ้ยสีเป็นตาแซ่บแฮะ
ก่อนก่อนถ้าก่อน มันจะว่าหาคนซะก่อน
ลาบปลาพี่น้องลาบปลานี่ ขั้นตอนนี้
คนแล้วคนแล้ว
ขูดแล้วมาฟักฟักแล้วมาตำตำแล้วก็ใส่บักพริกป่น ใส่ข้าวคั่วนำมันจะขึ้นสี อันนี้อันนี้ปลาคุยลามอันนั้นปลาตอง
แต่ประตาม
ตอนนั้นตำแล้วเรียบร้อยกำลังคน
สีงามงาม
สีสันก็สิออกมาแบบนี้นี่ก่อนก่อนสิไปเฮ็ดแนวนั้นนี่โขลกแบบนี้ซะก่อนนี่ใส่บักพริกป่นใส่ข้าวคั่ว
เออออกสีคือกัน พอสักก่อนจะพาที่รถน้ำ
นี่สีมันสิงาม
คนก่อนมันสีแล้วเนี่ย
มันสิบ่ขาวเอิดเติด
โอ้ยใส่ข้าวคั่วไปอีกมันก็เหลียวดอก
เออ มันก็จะขึ้นสีดีแต่จุกเอ้ยขึ้นสีให้เอาไปจ้า
วิธีลาบปลาพี่น้อง อันนี้มาคนอันที่สอง
เอาใส่น้ำนี้เอาใส่
น้ำใส่ ทางนี้เตรียมใส่หอมบัดนี้ เตรียมใส่หอม คนละปลาอันนี้ปลาตองอันนี้ปลาคุยลาม
ที่หลังนะมันแสบกับปะตอง
บ่ ปลาไปอีกล่ะ
นี่แต่ละ มันแสบคนละรสชาติ
โอ้
มันคมลำ
อืม
อืมห่วง
ขึ้น
อันนี้อันนี้น้ำ
ลิโอลูกระบ่ลิโอนั่นลูกระบ่
น้ำร้อน สุเฮ็ดให้มันเย็นซะก่อนจั่งใส่
มันเย็นซะก่อนยังไง
อืมอืม
บอกว่าเฝ้านอนเด้อเฝ้าลูก
เฮ็ดให้เย็นเย็นก่อน
ผมขอนอนได้ด้วย มาสี่โมงนะ
อืม เฮ็ดจั่งหันเพลพี่น้องเนี่ยเตรียมหอมมาแล้วค่ะ เตรียมหอม จะใส่ลาบปลา
อ๋อแค่มีแม่บ่ แม่
เอาโอเคแล้วบ่แต่เบิ่ง
จับเบิ้ง
เออเย็นละ
อ่าเย็นแล้ว
เย็นแล้วมาใส่มา
ทำการใส่ไปเลย การใส่ไปเลยค่อยคนคุลี่คุลี่ลาบปลา มันก็ลาบเหนียว
ที่สะดุด
เก็บ
สนุกดี ห่วย
นี่
พอ พอสักก่อน
พอซะก่อนคนให้ไล่ที่ก่อนคุเล่คุเล่ตอนนี้รอใส่
แม่นแล้ว
โอ้เมียเห็นกระแสบแล้วเนาะเมีย
จะหอม อุ
อืม้
ยแต่เสียบคัก
ห่วยต้องห่วยมันแสบนี่แหละ
ฮอนใส่เมียฮอนใส่
พอเดี๋ยวหอมมา
ลาบปลาตองนี่ก็คนละสูตรอยู่เนาะคน
แม่ก็แต่งมันมา
อ่า
อืมซีบซะก่อนนั่นเนาะ
อ่า อ่า
อุ้ยกิน
เตรียมหอมเตรียมหอม
หิวข้าวจะก่อคือหวานละตำเอ้ย
ใส่ละกระเป๋าเอาไว้ใส่ละบาด ตั้งโทรศัพท์เอากระเป๋าไปติดใส่
มันก็ปั่นกันละบ่ะ
อืม
เอ้ยอู้ที่มันสิคุ้มค่ะคือมานำรำคำนี้ คุ้มแน่นอนนั่น
อ่าแต่แซ่บคักบาดนี้
แซ่บแน่นอน
เราเฮ็ดแล้วบัดเราก็ไปคั่วเนาะ
โอ้ยอย่าแม่ระวังนี่นะ
อืม
ลาบตาเนี่ย
ผู้ใดผู้ใดบ่มักคั่วก็สิเป็นแนวแนวนี้
เอ้ยผู้ใดบ่กลัวก็กลัวไผตุยโดดก็ตุย
อ่า เราสิคั่ว
อืม
มันก็สิเป็นก้อน โอ้ยว่ามาหิวข้าว
นี่ตัวละ
หอมบ่พี่น้อง โอ้
หอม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 
ย อ้าวคุเล่คุเล่คุเล่
เอาใส่อีกจักคนละพี่
ใส่อีกจักหนึ่งทรพีบ่
แม่น อืมสักก่อน
อ่า
ปล่อยคนทะเลทะน้อยเหนียวขึ้นเหนียวขึ้น แซ่บ
ขึ้นบักหลายหนึ่งเนาะบาดนี้
โอ้ยคนคน
มาหั่นเลยน้อยเดียว
อืมน้อยตามหั่นน้อยๆหนึ่งคันหาเอามาคนใส่น้ำต้ม
มันได้หาได้
ฟูขึ้นฟูขึ้น
อืมยังไงมีคนมาเพชร
หั่นจะเอา
อันนี้
หอมแง่กระโพดข้าววานนี่
ผักสะแยะ
ข้าววานนี่อันใบโพอันตุ้ยกินกับลาบโหลดนะเฮา
อืม อ่า อันนี้ผักหอมปีซอยพริกใส่พร้อมอันนี้ใบมะกรูด
เอาใส่อีกซ้อนหนึ่ง ตอนปีหนึ่งซะก่อน
อ้าวเป็นตะระพี
อืมพอยานผู้บาเพชร
วิธี
อ่ะมีข้อบาดนี่เอาไปเฮ็ดแจ่วเด้ออันนั้นมันน่ะ
อ้าว
เฮ็ดเจียวกินกับหยังล่ะแม่ยาย
แจ่วจ้ำกับลาบนี่ล่ะ
โอ้
แจ่วจ้ำกับขมนี่ล่ะ
<laughs> เทิงสิลาบเทิงสิแจ่วนี่น้ำต้มนี่มันอั่วตั่วใส่แจ่วก็เป็นตาแซ่บคือจะว่านั่นแหละ
แจ่วกับขม อืมแซ่บแล้ว
อืม
ใส่อีกซ้อนหนึ่ง
น่ะมันยังมันยังแข็งอยู่เพราะว่า
เออมันแข็งอยู่
มันบ่ทันอันขนาดอยู่
อืม มันขึ้นค่ะเต็ม
โอ้ยคือ
เฮ็
เลย
ขึ้นคักแท้
ดจังไดนี่
ใส่ใส่หอม
เอาหอมปรุงเลย
โอ้ยแม่ยายนี่บ่เมียนบ่เจียงบาดที่บ้านตอมือมือ
โอ้ยมักคนลาบเอาไว้หันหน้าจังนั่ง
อ่ะไปตาม
ก็ได้มากก็ได้คนลาบซะก่อน
อ่า
เอาผักใส่ได้บ่นี่
ใส่แล้วบาดนี้เอาผักกูดใส่ก่อน ตามด้วยหอมซอย อืมเออหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้
ที่มันขึ้นน้ำเออพ่อเด้อวันนี้เด้อเออ
อ่า
ตามด้วยสะระแหน
อืม
่
จุคือคักเยอะ
นี่มันกี่อ่อนตั้งห้าบาท
อืม
อืมพ่อจุบันพ่อเนี่ย
โลละห้าบาท ห้าโล
โอ้ยหอมห่วยๆโอ้ยตัวนี้ก็ขึ้นบักหลายเลยบาดนี้
ส่วน โอ้ยแต่ดีก็งาม คืนสวยจังเลยจัง
เอาใส่อีกแน่เนาะ
เออใส่ได้
เพราะว่าอันเขาใส่ข้าวคั่วน้อยกว่าตัวนี้อีกเขาใส่ช้อนเดียวนี่เพื่อใส่ข้าวคั่ว
บ่ เดี๋ยวจะกระปรุงใส่หอมอีก
ข้าวคั่วบ่ทันได้ใส่เลยตัวนี้
ใส่ช้อนเดียวนี่ตอนข้อยตำ ก็จะว่าเอาใส่เอาน้ำใส่อีก เพราะว่าเพื่อว่าทันได้ใส่ข้าวคั่ว
มันนัวแล้วบ่บุนี่
อ่ะซิมเบิ่ง
ใส่อีกจะรู้ว่ามันหวานอ่ะ กินเบิ่งอยู่
อุ้ยแต่แซ่บขนาด
พริกเอ้ย ขนาดพอได้ปรุงยังแสบแล้วนี่
อ่า
อื
อื
ม
ม หิวข้าวเลยพี่น้องเตรียมถ้วยรอเลยจ้าลาบปลา
พี่นาไปจะแสบที่ละไม่ใหญ่
ขนาดไม่ได้ปรุงนะสมลำดีเลยจู
ลาบปลา อืม
แค่ขาพวกน้ำ
แซ่บแซ่บแซ่บ
นะตัวนี้ก็ไม่ใหญ่
อืมอันเครื่องปรุงตัวนี้เอาแวงไว้ใส่โคกนี่ เตรียมหม้อไว้รอเลย
จะมาไปใส่ลาบเลย
อืม โหดฟังเสียงขวดโคก
เออมีท้องยังไงก็อุ้มมาหุงอันอุ้มหุงอันออกนอกเราเปิดไปเท่าพระอุ้มหุงทุกกว่า
โอ้ย
ไปอยู่โรงพยาบาลเกียโอ้ย
โอ้ไม่ใหญ่ก็เล่นเฟซบุ๊กว่ะ
เออเกียบางซื้อ
ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ
ให้เห็นมีท้อง
ขอบคุณทุกการรับชมค่ะขอบคุณค่ะ
ฟังโรงพยาบาลน่ะมันมีอันนั้นเขานะมันมีอันนั้นโรงพยาบาลกัน